สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงพาเลาะนะครับ พี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ ไร่ที่สวนนะครับ โอ้ก็ มานั่งอยู่บนรถไถเนาะ ก็อยากจะถ่ายนะครับ บรรยากาศ นะครับ วิวสวยงาม นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ นี่คือบ้านกกตูมนะครับ เกษตรสมบูรณ์ นะฮะ กกตูมหมู่หนึ่ง เกษตรสมบูรณ์หมู่สิบสี่ นะครับสองหมู่บ้านอยู่รวมกัน นะฮะ ก็ นี่ภูเขาสลับซับซ้อนนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ มองไปทางไหนก็เห็นแต่ภูเขานะครับ ข้ามเขานะครับไปฝั่งด้านนู้นนะครับ ก็เป็นอำเภอ โคกศรีสุพรรณนะครับ อำเภอ เต่างอย อำเภอนาแก นะครับ ทุกท่านเนาะ นี่คือภูตะมองนะครับ ทุกท่าน นี่ จุดแหลมๆนะมุมนี้นะฮะ เป็น ฐานทหารเก่าสมัยยุคคอมมิวนิสต์นะครับ เอฟ ซี นะตอนนี้ก็พักผ่อนนะครับ นั่งอยู่บนรถไถ นะฮะ เอฟ ซี เนาะ ก็ ดูครับพี่น้องทางโน้นฝนตก นะครับ ทางนี้ก็ตกเหมือนกัน นะฮะวันนี้ไม่รู้ว่า จะได้กรีดยางหรือเปล่าดูครับพี่น้อง หญ้า ที่ไร่ของผมโอ้ยรกมากเลยพี่น้องเอ๋ย นะ ส่วนฝั่งด้านโน้นเนาะตรงที่พ่น ก่อนนะพ่นยาก่อนเนาะพ่นยาก่อนนี่ นะก็ ดูสวยงามนะครับ ตรงนี้ก็เริ่มพ่นเนาะ นะไปถึงนู้นแล้วครับเนาะถึงไม้ตรงนู้นแล้วนะครับ <sighs> จะได้กรีดยางหรือเปล่าเนาะถ้าไม่ได้กรีดนี่พลาดแล้วนะ เอฟ ซี พลาดเป็นหนึ่งมีดโอ้ฝั่งด้านนู้นนะครับ บ้านกกอก นะฮะ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ ฝนก็กำลังจะโปรยลงมานะครับ ฝั่งด้านนี้นะครับ ไม่ได้ปลูกยางเนาะทุกท่านเนาะ ปลูกแต่มันสำปะหลังเพราะว่า แม่ยายนะครับแบ่งให้ผมนะล็อกนี้นะครับผม ล็อกที่ผมปลูก นะครับปลูกยางพารายาวลงไปถึงนู้นด้านล่างเนาะ นะก็ กะประมาณหกไร่ นะครับกะประมาณหกไร่เนาะ ฝั่งด้านนี้ก็ไม่รู้ว่าใครจะเอาเนาะทุกท่านเนาะ ส่วนของตรงนี้เนาะตรงนี้เลือก ริมด้านโน้นนะครับลงไปยาว ไปด้านล่างเนาะ ตรงที่บริเวณตรงนี้ถ่ายคลิปให้พี่น้องทางบ้านได้รับชมกัน ตรงนี้เลือกเอาริมด้านโน้นเนาะเขตแดนฝั่งด้านโน้นนะครับ ตรงนี้นี่น่าจะเป็น ลุงเตื่อย นะครับ ลุงเตื่อยกับบ่าวปุ้ยหรือเปล่านี้ก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็เลยผมปลูกมันสำปะหลังเนาะ ดีกว่าปล่อยให้มัน มันรกนะครับ ก็ <laughs> ปลูกมันสำปะหลังก็ไม่รู้ว่าจะเอาหญ้าทันหรือเปล่านะครับ โอ้มีแต่งานนะครับทุกท่านเนาะพรุ่งนี้ก็ มีชาวบ้านเนาะเจนานะมาติดต่อรถไถนะให้ไปปั่นนาให้ ที่บ้านกกอก นะตรงที่ผมไป ไถไถไว้เนาะไถฮุดไว้นะครับ โอ้ยพี่น้องเอ๋ย ฝนตกแล้วด้านนี้นะครับ เดี๋ยว หญ้าตายเนาะ ฝนตกลงมาก็จะมาใส่ปุ๋ยให้กับ มันสำปะหลังแล้วก็ ยางพารานะครับ ก็ยังปลูกไม่เสร็จนะครับพี่น้องแปลงด้านล่างโน้นเนาะด้านล่างทางขึ้นมานะปลูกยังไม่เสร็จ นะ ก็พัก <laughs> พักก่อนนะครับเอา เอาหญ้าก่อนนะครับพี่น้อง นะ พักเอาหญ้าก่อนนะครับแล้วก็รอ ทาง คนที่มาส่งยางเนาะเพราะว่าเขาส่งให้ไม่ครบนะครับขาดไปหนึ่งร้อย นะครับแล้วก็จะไป ซื้อเพิ่มนะครับที่เหลือเนาะถ้าไม่พอยังไงจะไปซื้อมาเพิ่ม ปลูกให้มัน มันเสร็จนะครับ แปลงนี้หกร้อยเจ็ดสิบ แปลงด้านล่างปลูกไปแล้วสองร้อยนะเป็นแปดร้อย แปดร้อย เก้าร้อยแล้วนะฮะ เอฟ ซี ทุกท่านเก้าร้อยแล้วทั้งหมดนะถ้าปลูกเต็มพื้นที่นะน่าจะประมาณ หนึ่งพัน หนึ่งพันสองร้อย ต้น นะครับ ประมาณนี้นะ ก็อ่ะ ได้ หนึ่งพันสองร้อย ต้นนี่ก็โอเคแล้วนะครับ พี่น้อง นะเขาบอกว่า ปลูกยางพารานะ ได้ต้นยางพาราเหมือนเหมือนได้ทองคำ <laughs> นะก็อย่างที่ผมเรียนพี่น้องทุกท่านเนาะ พื้นที่มัน ไม่ใช่พื้นที่ราบนะมันเป็นภูเขายิ่งไถ ดินก็ยิ่งหายนะครับ แต่ก่อนนี่ผมมาอยู่นี่ ดินไม่เป็นแบบนี้นะครับ ไม่ไถแบบไม่เห็นก้อนหินเลยนะครับ ก็สิบกว่าปีแล้วเนาะทุกท่านเนาะ ไถไถทุกปีนะดินมันก็ไหลลงไปด้านล่างนะ สรุปมันก็เหลือแต่ก้อนหินนะครับ ทุกท่านเนาะ โอ้ฝั่งด้านโน้นนะฮะท้องฟ้าปลอดโปร่ง นะครับ ก็รออีกสักนิดนะฮะถ้าฝนตกก็จะกลับบ้าน นะครับ ถ้าฝนไม่ตกนะก็จะโทรให้แม่มาต่อย นะขึ้นมากรีดยาง นะครับ <laughs> สงสัยจะได้กลับบ้านก่อนนะครับ พี่น้องดูแล้ว นะ โอ้ ฝั่งด้านโน้นนะครับ ฝนก็กำลังจะมานะฮะ <sighs> ก็มีเปรียบเสมือนรถคู่ใจนะรถ พาหาเงินหาทองนะรถไถของผมเนาะ นี่ รถอีแตนก็ เอาไว้ที่บ้านผังแดงเนาะเอาไว้ให้ลุงวิทย์ใช้งานนะครับ เพราะว่าทางนี้ มันขึ้นเขาทุกวันนะครับ ช่วงนี้มันไม่ได้ใช้หรอกครับทุกท่านเนาะนู่นแหละครับช่วง อถอนมันสำปะหลังเนาะเดี๋ยวจะเอามา บรรทุกมันสำปะหลังลงไปขายนะครับทุกท่านเนาะ อ่ะประมาณนี้ครับทุกท่านเนาะเล่าสู่กันฟัง นะครับขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ถ้าชอบกดไลค์นะถ้าใช่กดแชร์นะ ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ